เย้กลับมาแล้วค่ะช่วงสุดท้ายนะคะกับดุนดาราเรายังอยู่กับวง
ค่ะ
Doubletap นั่นเองนะคะหมวด
Yes sir
หมวดแวนนะคะ แล้วก็พี่มิตรนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือเขาต้องหล่อตลอดเวลา
โอ้จริงๆก็ก็งั้นงั้นนะนะโอ้
อยากรู้ inner ในใจในใจ ในใจพี่แวนคิดอะไรอยู่
ใส่ พี่แวนใส่พี่แวนใส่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 
เฮ้ยพอเหอะไปเออ
เรากลับดีกว่าปะ
เพราะว่า
นางเล่นกันดีๆอ่ะเออ
โอ้ตลอดเวลาเลยอ่ะ ดูสิ
อะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวยังไง
เอส เอ็ม เอสมาบอกว่าวันนี้เนี่ยได้ดูคลิปรีมิกเพลงครูอังคณาของหมวดแวนด้วยนะจ๊ะในรายการคุยอย่างเฮีย
จากคุณพี่ ค่ะ อ๋อใช
เมื่อกี้ครู่ไก่
เจดู
ดูมาเรียบร้อยเลยอะไรเรื่องกะโหลกอะไรแค่นี้เหรอ
ก็เลิกกันแล้ว
ใช่ฮะ
เออกะโหลกอะไรนี่เหรอ น่ะ
ก็ปล่อยนางไป
ทำ ก็เก๋ๆใช่อะไรที่อินกระแสอยู่อะไรที่แบบเก๋ๆอยู่
เดี๋ยวนางก็มีอะไรใหม่ๆมาเยอะเลย ค่ะ
พี่หมวดแวนของเราก็จะเอามา
ใช่ก็นี่แหละไม่ยอมทำงานทำการเนาะก็เลยแบบเออ
เฮ้ย เขาทำเขาแบ่ง
ทำนะ อันนี้เป็นงานอดีตเป็น hobby
งานอดีต
อดิเรก
อดิเรก อดีตเรก
อดิเรกนะอ่ะเดี๋ยวอยากจะถามว่าทั้งสองคนนะคะมีเสียงอะไรที่แบบอยากจะโชว์แบบเรียกได้ว่าต้องโชว์ทุกครั้งที่แบบ
อดิเรก อ่าเสียงโปรดปรานของตัวเอง
ไปที่อื่นเสียงโปรดอะเสียงโปรดเสียง show off หน่อย
เสียงกระเดื่องเสียงกลองหรือเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเสียงอิเล็กทรอนิกส์
อืม ว่ามาเลยค่ะเล่ามาแรงๆ
โอ้
อ้าว อ้าวฟัง
อ่าถ้าเป็นผมนะฮะผมก็จะศึกษาเรื่องของ
ค่ะคุณพี่แวนค่ะ
sound สังเคราะห์เพราะว่าชอบทำดนตรีอิเล็กทรอนิกส์
ก็คืออันนี้คือตัวโชว์ของตัวเองเลย
ใช่เลยก็มีเอ่อเสียงเบสประเภทต่าง
ค่ะ
ว้าว Oh yeah.
อุ้ย
อืม
โอ้ย คุณผู้ชมตกใจหมดเลย
เดี๋ยวคิดอะไรกับน้องยีนปะเนี่ย คิดอะไรกับน้องยีนเราหรือเปล่าเนี่ย
โอเคมาก
เข้าหาน้องยีนตลอดเลยเอออันนี้คือชอบเสียง
เออเข้าหาตลอดเลยอะอะไรอย่างนี้
ๆชอบเสียงพวกซาวซาว
ซาวสังเคราะห์
อะไรอย่างนี้
สังเคราะห์
ใช่
แล้วคุณพี่มิตรล่ะคะชอบแบบไหนเอ่ย
ค่ะ
อ๋อโทษครับ
ไอ้มิตร พี่มิตรอะไรอะไรสิ่งพี่คะพี่คะ
เออพี่มิตรอะไร
พี่กลับมาพี่กลับมา
มันคือเสียง จาก beatbox จากลำคอครับ
ลำคอเป็นยังไงคะ
ลำคอ
ออกมายังไงอะ
เสียงมันมาจากคอ
หรอ
อืม
อ่ะถ้าสมมติพูดมันจะออกไหมพี่ไหนพี่มิตรลองพูดเฉยๆ
พูดธรรมดา
แล้วมันจะ
สวัสดีครับ ผมมิกจากวง Doubletap
เฮ้ย
อยากหัวเราะอยากหัวเราะด้วยไง
น่ากลัว คุณคุณพี่หมดแรงไปอยู่ตรงนั้นทำไมคะน้องต้องยืนวนกับคุณพี่นะคะ
เออ และเสียงแปลกๆ
อ่ะแล้วจ้ะ
เสียงแปลกๆอ่าหมุนหมุนแผ่นอย่างเช่น
เคยทำกันบ้างไหมเอ่ยแปลกๆยังไงคะ
อ่า อ้าวอ้าววัดอ้าววัดสารเน
เออ
โอ้
ชอบของนางนะ
นี่คือเสียงแตกของพี่มิตรแล้วของพี่หมวดแวนล่ะคะ
จ้ะ
ผมจะไม่ใช้ปาก
ไม่มี อ๋อใช้โอ้ต่อละใช้อะไรคะใช้อะไรคะ
อย่าไปให้มันทำเด็ดขาดเลยมันทำบ่อย
เหรอคะเนี่ย
ก็ซาวถ้าเป็นซาวอีกซาวหนึ่งก็ต้องขออนุญาตคุณมิตรยืมไมค์ครับ
ค่ะ
อ๋อ ฉันก็จะรับไม่รับ
เขาเรียกว่าเสียงสครัชอีกแบบหนึ่งฮะ
ค่ะ
อุ้ย
เฟี้ยว
อุ้ยสับแก้วหูจังเลยอ่ะ
ขอโทษด้วยฮะ
อ๋อเป็นเสียงเสียงที่ใช้ผสมผสานระหว่างอะไรกับอะไรคะ
อ๋อชอบชอบ
ระหว่างโพแทสเซียมอะครับ
ไม่ใช่นิ้ว
อ๋อโปรตีนไขมัน
มุกตลอดเลยอยู่
จะบ้าแบบตัวเองเขาหมายถึงตัวเองใช้ใช้เสียงจากปากกับเหมือนใช้กับ
ไม่เอาสิ
ใช่ครับมันเป็นร่องนิ้วครับพอเอาปากมาวางปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเอ่อ
นิ้วเหรอคะ
zero air ครับ
ช่องว่าง
สูญญากาศ
โอ้
ศัพท์ทางเทคนิคอะฮะ
อย่าแย่งอาชีพสิ
Zero zero แปลว่าศ
สููนย์
อ่า
นย์แอร์แปลว่าอากาศเขามารวมกันเป็นศูนย์อากาศเออ
สุญญากาศ
อ่าอันนี้ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ K International Music School เขาสอนผมอย่างนี้จริงๆ ก็ถ้าเป็นตัวย่อก็กศนครับ
โอเค
ชื่อไทยชื่อไทยชื่อไทย
เป็นการศึกษาที่ดีมากกศนโอ
เป็นภาษาที่
เออ
เคนะโอ
ดีครับ
นะคะ
เคมาก
นี่คือเสียงแปลกๆของ
แปลกๆของนางสองคนอย่าให้ทำอีกเลยเนอะจริงๆ
ใช่แล้วนะคะ เออรู้มาว่าทั้งสองคนเนี่ย
แสบแก้วหูมาก
on tour กันบ่อยมากๆเลยสำหรับ Double Tap นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว รวมไปถึงอุดรที่เรากำลังจะไปกันด้วย
ค่ะ
แต่อยากจะถามก่อนว่าเออไปทำไมอยู่
เขาไปโชว์ไง
อ๋อ ก็น้องถามเล่นๆแล้วเตรียมอะไรไปโชว์สาระแนชาวอุดรของเรา
สาระแนแห่ไปบ้าน
แผน A ของเรานะครับแผน A คือเราจะเตรียมเพลงที่ใหม่ที่สุดฮะ
ค่ะแผนเอค่ะ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
แต่ถ้าเตรียมไม่ทันเรามีแผน
ค่ะ
B ครับ
ค่ะคือ
ค่ะ
ไม่มีแผนครับ
สไตล์เราคือไม่มีไม่มีสไตล์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ไม่มีสาย
แผน A มีคือเพลงที่ใหม่ที่สุดแผน
ใหม่ที่สุด
B
ถ้าเตรียมไม่ทัน
ไม่มีแผน
ไม่มีแผน
เออเรา
ตามตามเกิด
เราไม่ทำเกิด
ตามตามเกิดโอ้
ก็เลยได้ว่า
เซอร์ไพรส์ทุกคนแม้กระทั่งตัวเราเอง
เออ
ก็ต้องรอดูติดตามกันที่อุดรธานีนะคะ
มันรส ใช่แล้วสามสิบมิถุนายนนี้เองนะคะ
ใช่แล้ววี เอส เอ็ม เอส มาค่ะหนูอยากหัด beatbox มากๆเลยค่ะเลยอยากถามว่าพี่มิตรเนี่ยใช้ครีมอะไรคะหน้าสีมากค่ะ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย กลับมาพี่กลับมา
หนูอยากหัด beatbox มาก
อยากหัด beatbox มากๆแต่
แต่พี่ใช้ครีมอะไร
แต่พี่ใช้ครีมอะไรคะทำไมพี่หน้าใสจัง
ใช้ใช้ครีมอะไร ค่ะ
เกี่ยวอะไรกับบิด
น้องๆส่งมาถามต้องตอบค่ะ
อ๋อ
ตอบเลยค่ะ
พี่มิตรคะ
เออเป็นครีมขมิ้นครับแต่จำชื่อยี่ห้อไม่ได้ครับ
คามิน
คามิน
ครีมครีมขมิ้นครับทาแล้วหน้าหน้าเหลืองมาก
คามิน
หน้าเหลืองหน้าเหลืองหรือหน้าเด้ง
หน้าเหลืองมากแต่ว่าตื่นเช้ามาล้างมามันจะผิวดี
อ๋อมันจะ นวลเนียน
นวล
ใช่ครับของคนไทยครับ
นวลเนียนเออ
อ๋อครีมขมิ้นธรรมดานี่แหละ
ใช่ครับ
ก็
สมุนไพรไทย
ของไทยเรานี่
ใช่ครับ
สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
แหละ ใช่แต่อย่าไทยดีกว่า
ใช่ครับ
อืมใช่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
บาง บางทีผมก็ใช้ราแมครับ
อ่า
ราแมแล้วพี่หมดแรงชี้อะไรคะ
ฮะ พี่ใช้รายำครับ
อ๋อ เป็นครีม import เป็นทีม import นะคะ
import เหมือนกันฮะจากขายตัว
เราไม่ได้
เอ่อ
เงินตัวทอง
หยาบคายใดๆทั้งสิ้นเราไม่หยาบคายมัน
นะคะ
import มาอีกยี่ห้อหนึ่งนะเราไม่ได้มีเจตนาหยาบคายอะไรเลยนะเอาจริง
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
อ่ะแต่เดี๋ยวอยากอยากดูไม่น่าไม่น่าพูดอีกเลยอะ ย้ำทำไมเนี่ยยูอยากดูพี่ๆฝึก beatbox กันมานานไหมคะถึงได้เล่นแบบก็โอเคขนาดเนี้ยค่ะ
ก็ถึงได้เล่นแบบ
เทพ
เทปเทปเดี๋ยว
เทพ
เทพ
อ่านไม่หมดอ่านไม่หมด
เอ่อ
อ่ะ
ความหมายเปลี่ยนนะก็โอเคขนาดเนี้ยแบบดู
ฝึกนาน อ๋อโอเค
เขาไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่า
ธรรมดา
ไม่น้องอยากให้มันสนุกสนาน
ดูมี
โอเค
นิดนึงอ่ะฝึกนานไหมคะแต่ละคน
สีสันค่ะ
พี่ฝึกตั้งแต่ปี สองพันเก้า ครับอันนี้เขาสอนผมอีกทีนึง
อ๋ออันนี้คือเป็นคุณครูอีกทีหรือว่า
ใช่เป็นครูอีกทีนึง
ช่วยกันฝึกกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ให้มันแน่นปึกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แนะนำแนะนำเครื่องนั้นให้เขาครับเขาก็เลย
และพี่มิตร
ใช่
เป็นเทพไปทางสายนั้นไปเลย
อ๋อเป็นเทพทางสายนั้นส่วนพี่มิตรก็ต่อจากนี้ก็คือเล่นไม่ได้เลย
อ๋อ ให้พี่ชายหมดแล้วจะบ้าเหรอไอ้เครื่องนั้นที่ว่ามันคือเครื่องอะไรคะพี่มิตรขา
อ่าอยาก
K K Chaos Pad
คือคุณผู้ชมคะเมื่อกี้เซที่ถามมาใช่ไหมว่าหน้าใสแต่กลิ่นนี่แบบ
ตายกันเลยทีเดียวเชียว
แหนแหนแหนเมื่อกี้ที่ว่าแรงแล้วอะแผดแผดเมื่อกี้เนี่ยพี่หล่อแต่หน้าจริงๆขอยาดมหน่อย
เออ
เป็นลมกลิ่นที่แบบ
โอ้ยเจ๊โอเคอดทนจะอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะใจเย็นใจเย็น
ใช้ได้อะ โอเคโอเคมันขึ้นขึ้นตานะกลิ่น
แล้วเครื่องแล้วเครื่องนี้ก็คือมีขายทั่วไป
จริงเหรอขอโทษครับ
แน่นอนครับ
ทั่วไปก็คือ
ทั่วไปก็คือ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ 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 โทรมาหาบอกผมแล้วผมจะบวกค่าในหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว้า โอ้ย
search ได้ครับ search ในเอ่อ search ในเข้ามาน้องๆเข้าไปถามข้อมูลพี่ใช่เข้าไปถามเรื่องข้อมูลพี่ใน
ที่ขึ้นขึ้นที่ขึ้นตามนี้เลย
เฟซบุ๊กดอท
ค่ะ
คอม ก็ได้
อืม
อ่
นะครับ
อยากจะสอบถามเรื่องอะไรเรื่องเครื่องต่างๆหรือว่าการเรียนต่างๆนะก็
า การลองทำ beatbox ต้องเริ่มต้นยังไงอยากจะรู้ว่าเขามีเพลงอะไรกันบ้างที่สำคัญ
ใช่ อืม ใช่
เอ็ม วี ที่ยาวๆอ่ะดูสักสองนาทีดูสองนาทีพอ
ที่สิบนาทีอ่ะ ก็พอ
ดูสิบนาทีเต็มเลยก็ไปดูกันได้ที่
ใช่ใช่ใช่
Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของเขา
ก็ติดตามผลงานหรืออะไรต่างๆนานาได้ตามที่ขึ้นตรงนี้ทั้ง Facebook นะคะ YouTube แล้วก็ Twitter ติดตามกันได้เลยอยากไปเรียนก็ติดต่อพี่มิตรกันไปนะคะอยากจะหาตำรวจก็หาพี่แวนกันไปเนาะ
ใช่แล้ว ค่ะ อ่า อ่าใช่แล้วอ่ะถ้างั้นให้ทั้งสองคนนะคะทั้งสองท่านเนี่ยช่วยเชิญชวนสำหรับคุณผู้ชมนะคะไปติดตามกันกับซอยในแหบไปบ้านไปเจอพี่ๆสองคนด้วย
จ้ะ ชวนกันหน่อยค่ะ
อ๋อ
อ่ะทุกคน
เอออย่าแย่งกันค่ะอย่าแย่ง
ไปดูกัน
เออพี่พี่
ให้ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากด้วยจริงๆอุดร
ใจเย็นใจเย็น เออเออเออ
ต้องไปดูให้ได้นะทุกคน
พี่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 
เฮ้ยมันชุมนุมอะไรเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่เราอยู่กันเฟิร์นสี่
feel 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 ไม่ใช่
สองสามคนไม่เอา
feel ไม่ใช่พี่
อ๋อจริงเหรอครับ
คนละเวทีด้วยพี่คนละเวทีกัน
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาไม่เอาไม่เอาพี่ก็เออใส่เออเนาะ
เออเออเอาใหม่พี่เอาใหม่ใหม่
ครับก็ฝาก
เออดูดี
เออ
เพื่อนๆทุกคนนะครับวันที่
หรอ
สามสิบ นี้ครับผมพบกับสาระแนแหกไปบ้านและ Doubletap แน่นอนแวนกับมิตรมิตรกับแวนแวนกับมิตรมิตรรักแฟนแวนและแวนก็รักแฟนมิตรครับ
อุ้ยตายละใส่แว่น
ยิ้มหวานเชียว อ่ะใส่แว่นเข้าไปพี่
ตายละ อ่ะ
อ่า
ไปไปดูโชว์เลยไหมอยากดูแล้วอะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มิตรด้วยพี่มิตรด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อพี่มิตรตอนพี่มิตรฝากอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ครับ
พี่มิตรเชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไว้นะครับพวกเรา Doubletap นะครับ
จ้ะ
จะเซอร์ไพรส์ทุกคนเพราะว่าแผนเราคือไม่มีอ่ะหายไปไหนวะ
จะทำให้ทุกคนแม้แต่ตัวของ
แม้แต่ตัวของเราเองเพราะเรายังไม่มี plan
อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณใหม่มาชิตะรส spicy บาร์บีคิวเกาหลีมาชิตะอร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆอยากได้รสชาติบาร์บีคิวเกาหลีของแท้ก็อย่าลืมมาชิตะขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆมาชิตะแปลว่าอร่อยค่ะ
ค่ะจบดุนดาราของเรานะคะเทปสาระแนวันนี้เจอกับอาต่อยไตรภพนะคะเกมเศรษฐีที่สำคัญมีการโดนตลบหลังด้วย
ใช่แล้ว
ติดตามได้เลยนะคะ
สำหรับตอนนี้นะคะพี่แวนมีโชว์มาฝากเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
บอลเอ้ยคิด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 ได้เนาะขอเรื่องกะโหลกกะลาที่นี้เองเหรอ เรื่องนี้ ถึงโคอังคณา
อ่ะเย่อ่ะสวัสดีนะฮะชาวหอทุกคนครับ Yeah, come on. ก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าตอนนี้ฮะ กูไม่มีเงินค่าหอกูไม่มีเงินค่าหอแล้วกูจะทำยังไงกูไม่มีเงินค่าหอกูไม่มีเงินค่าหอกูไม่มีเงินค่าหอแล้วผมจะทำยังไงผมไม่มีเงินค่าหอผมไม่มีเงินค่าหอผมไม่มีเงินค่าหอแล้วผมจะทำยังไงผมไม่มีเงินค่าหอแล้วผมไม่เงินค่าหอผมไม่มีเงินค่าหอแล้วผมจะทำยังไงผมไม่มีเงินค่าหอสัปดาห์ที่หนึ่งผมอยู่อย่างราชาอยากจะกินอะไรเพื่อนชวนไปไหนผมก็มาสัปดาห์ที่สองผมอยู่อย่างเทพโอ้ yes บางทีก็นั่งแท็กซี่บ้างสัปดาห์ที่สามวิกฤตเริ่มถามหาแม่ท้องไส้ไม่กตัญญูกตเวทิตาอ่าฮะอ่าอ่า แต่ว่าสัปดาห์ที่สี่เริ่มประสาทแดกตอนนี้เหมือนอะไรมันหายเป็นแกบ ก็อยากจะบอกก็คือผมต้องขายขายเข็มขัดขายเข็มขัดสถาบันแดกกูไม่มีเงินค่าหอกูไม่มีเงินค่าหอ Yeah you know you know yes break in the stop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 stop.
ว่าว่าไงน้องสาวไหวหรือเปล่า baby baby you know it's going down down แล้วแล้วอย่าไม่อยากคืนนี้ สักทีแล้วน้องน่ะไหวหรือเปล่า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 เปล่าแล้วน้องน่ะไหวหรือเปล่าเปล่าแล้วน้องน่ะไหวหรือเปล่าเปล่าแล้วน้องน่ะไหวหรือเปล่า How does it feel to treat me like you do? Tell me now, how do you feel? Go.